สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆของคุณน้ำทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหน่วยการเรียนรู้นะคะ หน่วยวันชาติค่ะ ซึ่งวันชาติหรือวันชาติไทยตรงวันที่ห้าธันวาของทุกๆปีนะคะ มาเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะก็มาพบกับหน่วยการเรียนรู้นะคะเด็กๆ วันที่ห้าธันวาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมบรมราชบพิตรนะคะเด็กๆ เป็นวันที่ห้าธันวาของทุกๆปีนะคะ ซึ่งวันที่ห้าธันวา ปีนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันที่ห้าธันวาเป็นวันชาติ วันชาติเนี่ยเรากำหนดให้เป็นสมัยก่อนนะคะ ซึ่งตอนที่พระบาทสมเด็จยังอยู่นะคะ เราจะใช้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ สัญลักษณ์เด็กๆจะคุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้สัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะ ที่ใช้แทนวันพ่อในวันที่ห้าธันวาของทุกๆปีค่ะเด็กๆ อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นดอกนี้ค่ะ เขาเรียกว่าดอกพุทธรักษาค่ะเด็กๆ ดอกพุทธรักษาจะเป็นดอกสีเหลืองๆค่ะ อ่ะปกติถ้าเป็นวันที่ห้าเนี่ยเด็ก ประชาชนนะคะ ทุกคนก็จะพร้อมใจรวมตัวกันเพื่อใส่เสื้อเหลืองนะคะ เพื่อที่จะเป็นอะไรคะ แทนเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะ อันนี้คือดอกพุทธรักษาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะพาเด็กๆเดินไปดูนะคะ ดอกพุทธรักษาในโรงเรียนเรามีค่ะ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะพาลงไปดูนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เป็น หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงนะคะ ที่ได้ทรง มี พระราชดำริหรือคำพูดหรือสิ่งที่เป็นโครงการของในหลวงไว้หลายๆอย่างเลยค่ะ คุณครูน้ำจะพาดูโครงการแรกนะคะอ่า โครงการหน่วยหน่วยอาสาค่ะหน่วยอาสาแพทย์พระราชทานเห็นไหมคะเด็กๆคะก็คือเป็นนำแพทย์หรือนำนักศึกษาแพทย์นะคะลงไปสู่ชุมชนที่ห่างไกลทุรกันดารที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในตัวเมืองได้นะคะให้ไปดูแลรักษาเรื่องอสุขภาพอนามัยของชาวชนบทนะคะเด็กๆดูต่อไปนะคะ อ่าโครงการค่ะโครงการแก้ดินค่ะเปลี่ยนดินให้เป็นทองทำไมถึงเปลี่ยนดินให้เป็นทองคะเด็กๆเป็นเพราะว่าดินบางทีไม่มีไม่ต้องไม่มีใครมาทำมาหากินค่ะเด็กดินก็จะเป็นที่ว่างเปล่านะคะทีนี้ท่านก็เลย ลงลงสู่พื้นที่ที่เป็นที่ว่างแล้วก็ ร่วมกันสำรวจว่าที่ตรงนี้สามารถที่จะทำประโยชน์อะไรได้บ้างเพื่อที่จะให้ ประชาชนได้ใช้ประโยชน์กับการ ทำทำสวนทำไร่ในบริเวณที่ดินนี้ให้เกิดเป็นเป็นเงินขึ้นมาค่ะเด็กๆโครงการต่อไปนะคะโครงการ โรงนม ยู เอส ที สวนจิตรลดานะคะเด็กๆก็เป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนาะในรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งเราก็ทำต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นฟาร์มนมโคนมนะคะเด็กๆ อ่าต่อไปเลย อันนี้เป็นอะไรนะคะโครงการฝนเทียมค่ะเด็กๆฝนเทียมนะคะคือ อ่าบางพื้นที่นะคะที่ไม่มีฝนไม่มีน้ำแต่ว่าต้องใช้น้ำในการที่จะทำการเกษตรค่ะพอไม่มีน้ำใช้ไม่มี เกษตรก็จะไม่ไม่ไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนา ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนนะคะที่ไม่มีน้ำเนาะทีนี้พระบาทสมเด็จก็เลยคิดค้นวิธีหรือ หาวิธีที่จะทำให้เกิดฝนก็เลยเกิดเป็นโครงการฝนเทียมค่ะเด็กๆเนี่ยนะคะเป็นการฝนปล่อยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการใช้แล้วก็แห้งแห้งแล้งกันดารไม่มีน้ำนะคะก็จะใช้โครงการฝนเทียมเข้าไปช่วยค่ะ มาดูต่อโครงการต่อไปค่ะโครงการนี้เป็นโครงการกังหันชัยพัฒนาค่ะเด็กๆเป็นการอะไรคะทำให้บำบัดน้ำค่ะเด็กๆเป็นการบำบัดน้ำน้ำที่อยู่ใน ในเขื่อนหรืออยู่ในลำคลองที่มันไม่สามารถที่จะหมุนเวียนไปได้ก็จะใช้กังหันพัฒนาเพื่อเป็นการอะไรคะช่วยบำบัดน้ำค่ะ โครงการต่อไปเป็นโครงการแก้มลิงค่ะเด็กๆเพื่อทำอะไรคะเป็นที่กักเก็บน้ำ ค่ะจุดแรกก็คือจะทำในกรุงเทพนะคะมหานครนะคะเพื่อที่จะให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีหรือทำให้ไม่ให้น้ำเกิดท่วม นะคะในในเมืองในตัวเมืองนะคะก็เลยมีโครงการพระราชดำริโครงการแก้มลิงมาค่ะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูน้ำก็พาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับวันชาติแล้วนะคะทีนี้ คุณครูน้ำมีศิลปะให้เด็กๆทำค่ะอ่า เมื่อกี้คุณครูน้ำสอนแล้ววันชาติคือสัญลักษณ์ของวันชาติคืออะไรคะดอกพุทธรักษาค่ะคุณครูน้ำระบายสีมาเสร็จแล้วดอกพุทธรักษาข้างบนจะเป็นสีอะไรคะสีเหลืองอันนี้คือก้านและก็ใบเห็นไหมคะเป็นสีเขียวนะคะเดี๋ยวคุณครูน้ำ อันนี้เป็นผลงานของครูน้ำและเดี๋ยวครูน้ำจะให้เด็กๆทำใบงานแล้วก็ส่งมาให้ครูน้ำดูด้วยนะคะใครทำสวย เดี๋ยวครูน้ำจะมีรางวัลให้นะคะอย่าลืมส่งคลิปการทำศิลปะให้ครูน้ำดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ